จุดชมวิว
เฮ้ยเขาสิเฮ็ดอิหยังเทปูน หม้องกางเต็นท์มั้ง
สวยงามครับ ขาว
เอา ให้รถเย็นลง
พักรถกัน
แต่กูยังแบบจะแดงเลยอะขนาดรถ ตัวเห็น
พัดลมทำงานเต็มที่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านพองหนีบนะครับวันนี้มีคอนเสิร์ตวันนี้แล้วนะครับแต่ว่าระหว่างทางเรามาแวะหุบเขาไดโนเสาร์นะครับเป็นจุดชมวิวบนเส้นทางตาดฟ้าดงสะค้านนะครับนักท่องเที่ยวสามารถมาชมฝุ่นได้นะครับในตอนนี้เป็นเส้นทางลัดเลาะภูเขานะครับ เรามาทางใหม่ครับวันนี้รอบนี้มา2คันนะครับ ขี้ฝุ่นก็จะหลายนิดนึงนะครับเพราะว่าทางขึ้นมานี่เป็นทางฝุ่น ก็จอดชมวิวหุบเขาไดโนเสาร์นะครับมันมีชื่ออยู่ให้ดูบรรยากาศนะครับอาจจะ ไม่เห็นไดโนเสาร์นะครับแต่ว่านะครับเราให้ดูนี่นี่ครับที่ไดโนเสาร์ก็น่าจะมาเมื่อเช้านี้นะครับสำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้อารมณ์เย็นดีครับแต่ว่าบ่เห็นเอียงเลยขาวเบิดหุบเขาไดโนเสาร์ไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นทางแยกเส้นน้ำหนาวอันนี้เส้นน้ำหนาวนะครับแล้วก็เราก็จะไปเส้นนี้แล้วมันจะไปโผล่หลังภูกระดึงบ้านพองหนีบนะครับสบายปิดไปกล้อง
ยัง
นายเป็นไรนี่น้ำตกผาพุ่งตาดทอง ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนพองหนีบนะครับ ก็มาด้วยสภาพ ไปลบอยู่ใส่มาวะ นะครับ ก็ตอนนี้กิจกรรมตอนนี้นะครับ เป็นการเสวนานะครับ ปัญหาช้างป่านะครับ ก็ มีวิทยากรมี ผู้ร่วมฟังเสวนาเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เราพาไปดูบรรยากาศกัน
ครับในส่วนเรื่องของช้างนะครับ ของอำเภอภูกระดึงเนี่ย สำหรับช้างก็มีอยู่หลายฝูงนะ
ทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะชุมชนพื้นที่เกษตรกรรม พื้นที่อุตสาหกรรม พื้นที่เมืองอยู่รอบรอบผืนป่าตะวันออกนะครับ ซึ่งผืนป่าตะวันออกเนี่ยที่ ออกมาจากพื้นที่เกาะ แล้วก็เข้า
นะครับความเรียบร้อยเป็นไงครับหัวหน้า
ตอนนี้นี่คือประมาณ 80%นะครับ แล้วก็นักดนตรี6วงมาครบ6วงแล้วครับ
sound check ไปแล้ว
กำลัง sound check กำลัง
กำลัง
ครับ
เริ่มจากโมงดนตรีเริ่มจากโมงครับ
วงดนตรีเนี่ยนาซี late จักหน่อยก็นาซีเริ่ม5:30ครับ5:30เริ่มนะครับ วงที่หนึ่ง นะครับ
แล้วก็ยาวไปเลย
ก็ยาวไปเรื่อยเท่านี้ยาวจนถึง เที่ยงคืนเกือบที่หนึ่ง ครับผม
กำหนดการประมาณนั้นนะครับ ศิลปินก็ประกอบด้วยชีวาลินฝ่ายสันติภาพละไมหันสานิดไล่สือมาเก้าหางแล้วก็ซูซูนะครับนะซู นี่นะครับ ศิลปิน ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนพ่องหนีบนะครับ เรียบร้อยเราตั้งแคมป์ตั้งหลักปักหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ งานนี้ก็เป็นงานระดมทุนเพื่อหาทรัพยากรมาช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยเหลืออุทยานด้วยอุทยานก็ไม่มีตังค์นะครับ มาจัดการดูแลผลักดันช้างป่าที่ลงมากินพืชผลการเกษตรของชาวบ้านนะครับ ก็วันนี้มี 5-6 วงนะครับเท่าที่สอบถามมาก็บัตรโต๊ะขายได้ 90 กว่าโต๊ะนะครับ ก็ถือว่าได้หลายเติบนะครับ ก็น่าจะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทำงานต่อไปได้อีกสักระยะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ ส่วนวัตถุประสงค์อะไรก็ตามนั้นนะครับระดมทุนเพื่อจัดการปัญหาช้างป่า ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ตอนนี้เวลา 5:30นะครับ เราอยู่โรงเรียนแล้ว ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันว่ามีอะไรบ้างในงานนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
100 บาทนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับพี่น้องชาวบ้าน
ข้างหลังครับไอ้ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศในโรงเรียนครับสวัสดีครับคุณแม่เป็นยังไงมายังไง
ตรงนี้นะครับแล้วก็ ดำเนินการ แก้ไขปัญหาเรื่องของ
ไม่อย่างนั้นมางี้มา
ช้างป่าที่รุกเข้ามานะฮะทำลาย
คอนเสิร์ตตั้งใจมาเลย
มา
พื้นที่เกษตรกรรมทำลาย
จากบาทจากหลายคนบ่อุดร
ผลิตภัณฑ์ทาง
เก้าคน
9 คน 1 คัน
การเกษตรของพี่น้องพองหนีบ
หนึ่งคันรถ
นอน
นะครับ
โอเคนอนสิ
นี้ไหม นอนใส่กลางเต็นท์ใส่
นอนไหนอยู่มองกันที่ไอ้
อ๋อโอเคผมนอนอยู่หลังห้องนี่
เซเว่นนะ โอเคต้องการหัวหน้าเนตรเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวช่วงนี้ที่
น้องหนาเนตรอยู่ทางพุ่นอยู่ทางเขาไปปิดถนนทางพุ่น
เจอกันเย็นนี้
ได้
โอเค
โอเค
จะขอเพลงไอ้ จาก ลานโพ
ถึงภูพาน
ถึงภูพานได้ไหมขอให้หน่อยนะ
ขอผู้ใดล่ะขอน่ะสู้ปฏิบัติได้อยู่วะ
ข อนะสู้ของใครก็ได้
นี่นะครับก็บรรยากาศ 5:30 นะครับ วิว เริ่มเห็นแล้วครับตอนเที่ยงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่มีแต่ฝุ่นนะครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับนี่ก็มีบูธร้านกาแฟมาขายเดี๋ยวพาไปดูบูธเด็กๆครับวันนี้เรามีกลุ่มฮักด้าพองหนีบนะครับเป็นกลุ่มเยาวชนเยาวรุ่น หนุ่มสาว ที่ นี่ บูธนี้มีอะไรบ้างครับ มีอะไร
มีที่ท่องเที่ยวเยอะครับมีร้านค้าด้วยครับ
มีอะไรบ้างครับแนะนำที่ท่องเที่ยวบ้านพองหนีบใช่ไหม
หนึ่งวัดครับ
วัด
แล้วก็คาเฟ่ครับ จุดเที่ยวครับ
คาเฟ่อะไรครับ
จุดชมวิวครับ
เอา จุดชมวิว
ครับ แล้วก็หมู่บ้านครับ
คาเฟ่
แล้วก็ที่ดูพระอาทิตย์ตกครับ
ที่ดูพระอาทิตย์ตกอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนู้นครับ
อยู่ตรงนู้นไปไกลไหมจากตรงนี้
หรือว่าจะดูอยู่ตรงนี้ก็ได้
ใช่ไหม
สวยเหมือนกันครับแต่
ครับ
ครับ
ว่าต้องมาดูตอนเช้าๆครับ ตกขึ้น
ตอน6 โมงครับ
ตอนตกก็จะ6 โมงตอนขึ้นก็จะน่าจะ6 โมงเช้าครับ
ครับ แล้วมีอะไรอีกบ้างครับกิจกรรม
แล้วก็มีที่ เล่นน้ำนะครับ
เล่นน้ำที่ไหนครับ
ที
ต้อ่งถ่ายรูปอันนั้นลงเฟซบุ๊กครับ
แม่น้ำโพงครับ
อ๋อน้ำพองใช่ไหมครับเป็นต้นน้ำพองใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
มีเดินป่าไหมเดินป่าสำรวจ
มีครับ
มีครับ
น้ำพองโอ้
อันพวกที่มาตอนนั้นผมก็
มีจุดชมวิวด้วยครับ
จุดชมวิว
เคยพาเขาไปเดินป่าครับ
ใช้เวลานานไหมเดินป่า
นานอยู่ครับ
แต่ถ้ามันไกลก็นานครับถ้าเป็นที่รับ
ครับ ครับมีอะไรอีกครับที่ท่องเที่ยวบ้านพองหนีบอู้เยอะ
แล้วก็มีที่
มีตั้ง 13 อัน
แล้วก็มีที่เล่นน้ำครับ
ที่เล่นน้ำ
ครับ
โอ้ของแท้ของแท้อันนี้อยู่ชั้นไหนกันแล้วครับ
ป.3 ครับ
ป .3
ป .5 ครับ
ป.3 ป.5 เรียนโรงเรียนนี้ไหมครับ
ครับ
โอเคตั้งใจเรียนนะครับวัยรุ่นครับเดี๋ยวเอาไปประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็นี่คือ
วันนี้
ตรงที่เราอยู่คือโรงเรียนครับ
อ๋อโรงเรียน ครับ
อันนี้ก็คือบ้านผมครับ
ครับ
อยู่ใกล้โรงเรียนเลยครับ
อ๋อ <laughs> เราตรงนี้เหรอที่เป็นโฮมสเตย์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ตรงนั้นครับ
อ้าว อ๋อตรงนี้ <laughs> โอเคไม่ใช่ทางคนละฝั่ง
บ้านบุกฟุก
นี่ครับบ้านผมครับอยู่ใกล้โรงเรียนเลย
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นวัดป่านะครับ
ครับ
วัดป่ากับวัดบ้านครับ
เงินได้เงินได้
โอเคขอบคุณเด็กๆมากครับสถานที่ท่องเที่ยวเต็มไปหมดนะครับสำหรับบ้านพองหนีบใครที่อยากมา ชมภูกระดึงอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับเป็นภูกระดึงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับก็สามารถมาได้นะครับ
แต่ว่ามาได้สองฝั่งครับ
มาได้สองฝั่ง
ฝั่งนู้นกับฝั่งนู้นแต่ว่าถ้ามาฝั่งนู้นรถสีขาวก็จะกลายเป็นสีแดงครับ
ใช่ใช่พี่มาทางนี้แหละเมื่อกี้ <laughs> เมื่อเช้านี่เกือบพี่ยังแดงๆอยู่เลย
ฝุ่นเกาะครับเขาไม่ทำถนน
ครับผม ทำไมเขาไม่ทำให้สักเถี่ยครับ
รู้ครับ
แล้วก็มีน้ำตกด้วยครับ
ไม่รู้ครับ น้ำตก
ครับ
ไหนครับน้ำตกไหน
น้ำตก
ตรงน้ำตกครับอันนี้ก็จะเป็นห้วยวังยาวใช่ไหมครับแล้วก็
น้ำตกมันจะอยู่
แล้วเราก็เดินลัดไปอีกครับมันก็จะเห็นน้ำตกชื่อว่าลาดใหญ่ครับ
บริเวณตรงนี้ครับ
อ๋อลาดใหญ่
มันเป็นจุดชมวิวครับ
อ๋อต้องเดินเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่แหละครับ
ครับ
signature
Signature Layer Custom
ใช่ครับ
<laughs>
signature ของหมู่บ้าน
โอเคนะครับนี่ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับชวนคนมาเที่ยวหน่อยชวนคนมาเที่ยวหน่อยอ้าวดับ
อ้าวดับครับ
อ้าวคือดับล่ะ
ฮัลโหลครับ
โอ้มันอ๋อมาอยู่อยู่
มาเที่ยวที่เยอะๆนะครับ
มาเที่ยวเยอะๆนะครับ
ครับที่ไหนครับที่นี่คือที่ไหน
ยินดีต้อนรับครับ บ้านพองหนี
บ้านพองหนีบครับ
อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอภูกระดึ
อำเภอภูกระดึง
ง
ครับจังหวัด
จังหวัดเลย
โอเคนะครับ
ตำบลศรีฐาน
ตำบลศรีฐานนะครับมาเที่ยวได้เด็กๆเดี๋ยวเด็กๆพาไปเที่ยวใช่ไหม
เที่ยวเยอะๆ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวไปกันต่อครับอันนี้น่าจะเป็น ครัวนะครับเป็นครัว
ไปบนครับ
พ่อผู้ใหญ่เมนูมีอย่างแน่แนะนำแน่
มื้อนี้ครับมื้อนี้มี หนึ่งไก่ครับไก่
หนึ่งไก่
ไต่น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
แล้วก็เมนูสองปลาเผาครับ
ปลาเผา
เมนูที่สามก็คือข้าวหมูย่างครับ
ข้าวหมูย่าง
เมนูที่สี่คือข้าวเกรียบทอดครับ
ข้าวเกรียบทอด
ข้าวเหนียว4ห่อน้ำดื่ม4ขวดครับ
มีหลามบ่นี่หลามมีบ่
น้ำบ่มีครับมื้อนี้
หลามบ่มีบ่พร้อมเนาะบ่ทัน
บ่ทันครับ
ก็ประมาณนี้นะครับเป็นอาหารพื้นบ้านเฮา
ครับประมาณนี้ ครับ
ท้องถิ่นโอเคครับเตรียมงานเลยครับไอ้บรรยากาศด้านหน้าเวที โต๊ะอยู่สองฝั่งแล้วก็ตรงกลางว่างๆนะครับไปเต้นกันนะครับ บรรยากาศดีครับ วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เริ่มเย็นแล้วแต่ผมว่ากลางคืนน่าจะหนาวนะครับเพราะว่ากลางวันแดดมันแรงมากครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับให้ชมบรรยากาศก็นี่แหละครับเป็นความร่วมมือของหลายหลายภาคส่วนครับทั้งส่วนภาคประชาชนภาคราชการอุทยานภูกระดึงนายอำเภอผู้ว่าหลายหน่วยงานครับเพราะว่าเรื่องช้างมันเดือดร้อนกันไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือเป็นข้าราชการหรือเป็นใครก็เดือดร้อนจากช้างหมดนะครับก็เป็นความร่วมมือกันของพี่น้องแถวนี้นะครับเราก็มาช่วยสื่อสารนะครับเพราะว่าที่นี่เขาตั้งใจนะครับอยากให้บ้านตัวเองเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็คือต้นน้ำพองมีน้ำตกมีจุดชมวิวภูกระดึงมี อาหารท้องถิ่นเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่ท่องเที่ยวธรรมชาติเยอะมากนะครับ แต่ว่าคนยังไม่ค่อยรู้จักที่นี่นะครับ ก็เลยกำลังผลักดันกันอยู่ พี่น้องกำลังผลักดันกันอยู่ แต่ว่าก็มาเจออีก มาเจอปัญหาช้างป่าอีกนะครับ ก่อนหน้านี้จะทำท่องเที่ยวเจอโควิดนะครับ พอโควิดหมด จะทำ ท่องเที่ยวต่อเจอช้างป่านะครับ ก็บรรยากาศสำหรับการเดินป่าไปดูในคลิปที่แล้วนะครับ ผมไปลองมาแล้วนะครับ ดีนะครับ เราก็เดินสำรวจต้นน้ำพองเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็หว่านแหหว่านนู่นหว่านนี่หาวัตถุดิบไปทำกินกันแล้วก็เดินกลับออกมานะครับ ก็เดี๋ยวรับชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 5-6 วงนะครับ
แผ่นดินไม่ใช่ของใคร เกิดกายอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน เธอมองความรักนั้นเป็นอย่างไร ตอบได้ไหม ตอบได้ช่วยตอบที ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ม้วนแล้ว FC
สรณัง คัจฉามิ ทิ้งตัวพักใจ รู้สึกใช่ไหมกับวันเวลาเอ้า ถอนตัว ออกมาชูสเต็ป จากความเศร้าเสียใจ ความเศร้า เสีย ลำหมอลำไปเมืองต่ำเมืองลาซากันหน่อย ไปแบบเฮาคนตัวน้อยน้อย ปะจอยลอยเจียมเนื้อเจียมตัว ลงไปไทยไปเบิ่งสาก่อน เชียงหน่อยน้องเชียงหน่อยเชียงหน่อยน้องเชียงหน่อยพี่ไปคนนี้พี่นี้ต้องเชียง เชียงหน่อยน้องเชียงหน่อยเชียงหน่อยน้องเชียงหน่อยพี่ไปคนนี้พี่นี้ต้องเชียง
คนเขาอย่าเยือกความเพียง ผู้เดินทางผ่าน ไป ให้ไกลสุดไกล เพียงคนเดินทางไปไม่มีวันสิ้น
กองเกวียนยังเคลื่อนไหล
ชีวิตมีวันสิ้น คน ไม่มีวันพอ
อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เรา
ดำตามอากาศหนาว
สวัสดียามเช้าครับ
มาพี่ โอเค เอาเลยแล้วกันพี่
เอา
วันนี้ก็คอนเสิร์ตแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราลงมาลงพื้นที่กัน แล้วก็ตอนนี้ถึงงานจริงแล้ว ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่สถานการณ์ช้างแล้วก็งานเครือข่ายที่พี่น้องพยายามเชื่อมกัน
ก็สถานการณ์จริงนี่คือเช้านี้ต้องเก็บขยะก่อน ที่หนึ่งนะ
<laughs> ขยะเยอะจริง
ช่วยเก็บขยะเพราะเยอะฝาขวดเต็มหมดฝาเบียร์ใช่ไหมอันนี้ต้องภารกิจนะ
เต็มไปหมดเลย ครับผมภารกิจแรก
สองก็คือในพื้นที่ตรงนี้เมื่อวานเนี่ยเราเห็นความร่วมมือของหลายส่วนนะจังหวัดเลยผู้ว่ารองผู้ว่ามาจนอำเภอหน่วยงานภาครัฐมาหมดใช่ไหมประชาชนพวกเราก็มาแต่สิ่งสำคัญคือว่ามันทำยังไงให้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่กลางใช่ไหม พื้นที่กลางหมายถึงว่ากลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลเรียนรู้ร่วมกันใช่ไหมไอ้เรื่องแก้ระเบียบกฎหมายค่อยว่ากันไปใช่ไหมในผมคิดว่ามันก็มีเรื่องหน่วยงานทำกันอยู่แล้วล่ะใช่ไหมแต่ระดับ network ชาวบ้านเนี่ยอย่างเมื่อวานก็มาทางภูหลวงก็มาใช่ไหมทางวังกวางน้ำหนาวใช่ไหมเพชรบูรณ์ก็มาใช่ไหมตอนนี้ก็จะไล่ด่านซ้ายก็จะเข้ามากับเราในแถบเนี้ยมากันทั้งหมดที่ช้างไปมาเนี่ยเริ่มมาแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราไม่ได้จัดคอนเสิร์ตเพื่อระดมทุนหาตังค์แต่สิ่งนั้นคือเราต้องการสร้างสำนึกคนใช่ไหมสิ่งที่เราเห็นที่นี่คือที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยยังเคารพช้างอยู่เป็นปู่ย่าใช่ไหมยังมีวิธีอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นยังมองช้างยังไม่ใช่ศัตรูแล้วอันนี้ก็น่าสนใจจะทำยังไงให้แนวคิดเนี้ยมันไประยะที่นานที่สุดเลยเนาะเพราะท้ายสุดผมก็คิดว่าถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งไปยิงช้างเนี่ยอันนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีเหมือนที่เราเห็นหลายๆที่อันนี้ผมคิดอันที่หนึ่งต้องสร้างความเข้าใจกันให้ได้ชาวบ้านต้องพึ่งตัวเองอย่าไปพึ่งรัฐคือปัญหาคือรัฐเนี่ยประสานความร่วมมือได้แต่ไม่ใช่พึ่งมันขอมือแบะแบะใช่ไหมไอการจัดกองทุนพวกนี้เนี่ยระดมทุนมันอาจจะได้น้อยหรือมากไม่รู้ใช่ไหมแต่สำคัญคือการบริหารก็ต้องร่วมกันมีทั้งอำเภอเราชาวบ้านใช่ไหมหน่วยงานต่างๆมาช่วยกันดูว่าไอ้เงินกองทุนจะทำเช่นรายบ้านก็เริ่มสะท้อนอยากเสนอว่าเฮ้ย หนึ่งมีไฟสปอตไลท์ไหมไปส่องทางช้างไม่ให้มาโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยเงินก้อนนี้ก็ว่ามาเสนอเข้ามาเช่นไม่มีประทัดก็ว่ากันมาอะไรเงี้ยหรืออำเภอมีเงินกองกลางอยู่ส่วนหนึ่งก็เอาไปจัดการเนี่ยคือพวกนี้การบริหารกองทุนทำให้มันโปร่งใสแล้วก็ช่วยตัวเองให้มากที่สุดเช่นยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งการหนีช้างชาวบ้านยังไม่รู้ว่ามาอย่างไงใช่ไหมจะหนีอย่างไรอะไรเงี้ยเนาะตรงเนี้ยตรงบ้านพองหนีบเนี่ยมันอาจจะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีความเข้มข้นหนักเหมือนที่อื่นเช่นแถวภูหลวงแต่อันนี้ก็หนักบางคนบางหมู่บ้านต้องมีหอขึ้นไปเพื่อไปดูช้างต่างๆแบบนั้นผมคิดว่าอันเนี้ยมันต้องเอาความหนักความเบามาคุยกันมันเป็นประสบการณ์บทเรียนอ่ะ
คือที่นี่ยังช้างยังไม่ดุพูดง่ายๆยังไม่ดุ
ใช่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 
แล้วก็พี่น้องก็ยังมองแบบเคารพนับถือเป็นปู่ย่าตายายอยู่ใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ
เออเออ เออเออเออ
แต่ทีนี้แล้วหน่วยงานรัฐเป็นไงพี่
ผมคิดว่าก็โอเคนะหน่วยงานรัฐก็ร่วมมือดีทั้งอบต.ศรีฐานเองทางอำเภอเนาะป่าไม้เองก็ร่วมมือ
ใช่
แต่สำคัญคือ มาคุยกันเนี้ยต่อเนื่อง
ก็เพิ่งเคยได้มาคุยกันใช่ไหม
ใช่ครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกมาครั้งแรกของคอนเสิร์ตนี้แต่ก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตมันคุยกัน 4-5 ครั้งมาแล้ว
ครับ ก็เป็นก้าวแรกของการร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับก็ ฝากทุกคนนะเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง <laughs> เรื่องของทุกคน เรื่องใหญ่ด้วยตัวใหญ่ชิบหาย ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งแก้ได้ครับมันตัวใหญ่ปัญหาใหญ่มาก จุดชมวิว บ้านพองหนีบ โมเมนต์หมอกนะครับนี่ฝุ่นฝุ่นล้วนๆ ฝุ่น 100% นะครับ เราจะกลับกันแล้วก็เรียบร้อยดีครับจบสิ้นไปแล้วสำหรับงาน ระดมทุนคอนเสิร์ตระดมทุนคนช้างป่าภูกระดึงอยู่นำกันนะครับยอดก็ประมาณ 180,000 บาทนะครับแต่ว่าที่ได้มากกว่านั้นก็คือได้กลไกเครือข่ายความร่วมมือครับระหว่างประชาชนใน เทือกเขานี้แล้วก็หน่วยงานรัฐด้วยนะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าปัญหาช้างป่าที่นี่นะครับจะ ไปยังไงกันต่อจะแก้กันยังไงนะครับก็ฝากด้วยครับเรื่องช้างป่าเป็นเรื่องของทุกคนครับคนช้างป่าภูกระดึงอยู่นำกันโก้
วันข้าบ่ต้องมาสู บอกคิดรอบอกให้ถามบอกให้ตามบอกให้เบา เดี๋ยว ไอ้นังน้อยคิดต่อไอ้อยากพอให้เบาน้ำแน่ ได้บ่
นี่เพลงไข่มดแดงมาแล้ว
ที่จริงเนี่ยคือว่า เพลงไข่มดแดงนี่คือว่าวงเนสู้เนี่ยคือเขา
วัดท่านสร้างโยมท่านช่วยเป็น ลำเมื่อส
มาอยู่ ลงพื้นที่หมองนี้แล้วก็นำมาสู่ในเรื่อง
รวมบวงสรวง
ต้นกำเนิดไข่มดแดงเพลงไข่มดแดง่
เชิญแม ยา
นะครับยาวกระโตเลยครับพี่น้อง
ลง ลำนาว
พี่น้องพวกนี้ออกมาเสิร์ฟรับสิ่งส่งท้ายให้กันพี่น้องเอ้ย
เดินทางนั้นไปไม่มีวันสิ้น เพียงยังเคลื่อนไหล ชีวิตมีวันสิ้น คนไม่มีวันพอ มีวันสิ้น คนไม่มีวัน พอ เอ้ยมึงเข้าใจไหมเนี่ยเฮียมึงเข้าใจไหมเนี่ย วันอิ่ม
ครับพี่น้อง